สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะชวนมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันค่ะ ให้นักเรียนต่อเติมภาพสระอาตามจินตนาการแล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ คุณครูต่อเติมภาพสระอาเป็นไดโนเสาร์พันคอยาว ชื่อว่าแบรคิโอซอรัสค่ะ แบรคิโอซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืช เคยอาศัยอยู่บนโลกในยุคสมัยจูราสสิกเมื่อ 200 ล้านปีก่อนค่ะ นักเรียนวาดภาพต่อเติมสระอาตามจินตนาการของนักเรียน ระบายสีให้สวยงาม ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ